และเบนเจอไป ยี่สิบ คำถามนะคะ ยี่สิบ คำถาม ยื่นพาสปอร์ตคืนให้เราอะ ใจเสียมาก ใจเสียมากจริงๆทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันกับเบนในช่อง ChanyaChannel อีกแล้วนะคะ ลุควันนี้ดูทางการนิดนึงนะคะ เพราะว่าเบนจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เบนเพิ่งได้ไปทำวีซ่าท่องเที่ยวสหรัฐมานะคะ และผลก็คือผ่านค่ะทุกคน เย้เบนได้พาสปอร์ตคืนกลับมาแล้วนะคะ ก็ได้วีซ่าท่องเที่ยว สิบ ปีเลยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อใครที่กำลังศึกษาหาข้อมูลแล้วก็จะทำวีซ่าด้วยตัวเองแบบเบนนะคะ ไม่ได้จ้างเอเจนซี่เบนทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ แม้แต่การถ่ายลงถ่ายรูปก็ถ่ายเองด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาบอกวิธีเป็นทำยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็น ds หนึ่งหกศูนย์ การหาคิวหลุดนะคะ การเตรียมเอกสาร การแต่งตัวโรงแรมที่เบนไปพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างเดี๋ยวก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเบนลืมพูดตรงไหน สามารถสอบถามได้เลยนะคะ คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเค เริ่มจากการแต่งตัวก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันเห็นชัดที่สุดเนาะ วันนี้คือเบนแต่งตัวมาให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ว่าวันที่เบนไปสัมภาษณ์เบนแต่งยังไง เบนแต่งอย่างนี้นะคะ ก็แต่งตัวให้มันแบบดูดีดูภูมิฐานนิดนึงนะคะ เบนใส่เสื้อเชิ้ตกับสูทสีขาวนะคะ แล้วก็มีตุ้มหูเล็กๆนิดนึงนะคะ ส่วนผมเป็นรวบอย่างนี้นะคะ เก็บเก็บผมเปิดหูอย่างนี้นะ ก็ดูแบบดูดีดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่เบนแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอย่างนี้ไปนะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารูปที่เราถ่ายไปอะค่ะไม่ผ่าน เขาจะให้เราถ่ายที่สถานทูตวันนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเผื่อไว้นะคะ ก็จะได้ถ่ายเป็นลุคนี้เลยนะคะ ก็เตรียมตัวไปสวยๆแล้วกันเนาะวีซ่าที่เบนขอไปนะคะ ก็เป็นวีซ่า บี หนึ่ง บี สอง นะคะ หรือวีซ่าท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ แล้วก็เบนเลือกสถานที่สัมภาษณ์เป็นกรุงเทพนะคะ วันที่เบนไปเจอสัมภาษณ์นะคะ เบนเจอท่านกงสุลเป็นผู้หญิงนะคะ ชาวมุสลิมที่แบบสวมผ้าคลุมนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยอ่านรีวิวมากันบ้างนะคะ ว่ายังไงนะคะ คนส่วนใหญ่จะกลัวกันนะคะ และเบนเจอไป ยี่สิบ คำถามนะคะ ยี่สิบ คำถามฟังไม่ผิดค่ะ และเบนยืนคุยกับท่านประมาณสิบนาทีนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่นานมาก นานมาก แต่เบนก็ผ่านมาได้นะคะ อย่างคนก่อนหน้าเบนที่เบนเจอเขาแบบเข้าไปคุยเร็วมากนะคะ สองสาม นาที สองสาม นาที แล้วก็แบบออก ออก ออก โอเค เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์ค่อยเล่านะคะ เรามาเริ่มกันที่เขาบอก background แล้วก็ประวัติของเบนก่อนนะคะ ตอนนี้เบนก็คืออายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ โสด แล้วก็อาชีพก็คือ Freelance เลยค่ะ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นอาชีพที่แบบไม่มั่นคงจะผ่านหรอ เบนก็คิดเหมือนกันค่ะ แต่เราก็คือตอบความจริงทุกอย่าง บอกจริงๆทุกอย่างว่าอาชีพเราเป็นอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้รายได้เท่านี้เท่านี้นะคะ อีกอย่างนะคะก็คือเบนมีเคยมีวีซ่า F วัน นะคะ ก็คือวีซ่านักเรียนตอนปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด นะคะ เบนไปเรียนที่นิวยอร์กตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วก็กลับมาไทย สอง พันสิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเคสของเบนจะเป็นคนที่ทำวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกา เคยมีวีซ่า F วัน แล้วก็อาชีพ Freelance นะคะ ก็ใครที่เคยมี F วัน และอาชีพ Freelance ก็ลองชั่งๆดูนะคะ ตอนที่เบนถือวีซ่านักเรียนเบนก็อยู่ที่อเมริกาไปเกือบ สี่ ปีนะคะ ก็นานอยู่ เพราะฉะนั้นเคสนี้มันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ ระหว่างที่เบนอยู่ใน สี่ ปีเบนก็มีกลับไทยบ้างนะคะ มีกลับกี่ครั้งเอ่ย มีกลับ สองพันสิบสี่ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ตอน สองพันสิบหก อีก หนึ่ง ครั้ง สองถึงสาม เดือนเหมือนกันค่ะ เป็นแบบกลับมาลาพักร้อนนะคะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือกลับไทยเลย สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตอนมีนาคม คือข้อมูลพวกเนี้ย ท่านกงสุลเขารู้นะคะ เพราะฉะนั้นเบนก็เลยอยากเอามาบอกเพื่อนๆว่าจำข้อมูลตัวเองให้ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็พยายามนั่งคิดนั่งนึกนั่งจำนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราตอบไม่ตรงมันจะกลายเป็นเหมือนเราโกหกนะคะ ใครที่มีอะไรยังไงก็คือพยายามรื้อฟื้นประวัติตัวเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เข้ามาที่หัวข้อการกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ เบนกรอกว่าเบน support ตัวเองนะคะ ไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่ support นะคะ ครั้งนี้ก็คือ support ตัวเอง แต่ว่าตอนที่เป็นวีซ่านักเรียนเนี่ย เราอายุน้อย เพิ่งเรียนจบอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนั้นคือให้คุณพ่อคุณแม่ support ได้ แต่พอเราอยู่ในวัยที่อายุเยอะแล้วเนี่ย ควรจะ support ตัวเองนะคะ เพราะมันดูน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นใครที่ถึงวัยทำงานแล้วก็ support ตัวเองเลยค่ะ เล่างานทั้งหมดทุกอย่างว่าทำอะไรได้เงินยังไงบ้างอย่างนี้นะคะใช่ support ตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็กรอกว่าเที่ยวคนเดียวนะคะ ซึ่งตอนนั้นเบนก็กรอกไปเที่ยวคนเดียว คือเรากรอกอะไรใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เนี่ยจำให้หมดนะคะ แล้วก็ต้องตอบให้ตรงนะคะ ตอนสัมภาษณ์ แล้วก็ใน ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ เบนเคยไปเที่ยวแค่ สอง ที่ก็คือญี่ปุ่นกับสิงคโปร์นะคะ ไม่ได้เที่ยวอะไรเยอะแยะเลยนะคะ เขาจะถามทั้งใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ตอนสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ว่าเคยไปเที่ยวไหนมาบ้างใน ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็การกรอกสำหรับ Freelance นะคะ ตรงอาชีพอะค่ะ ตรงช่องอาชีพจริงๆมันก็จะมีแบบคุณหมอพยาบาลนู่นนี่นั่นข้าราชการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เจ้าของร้าน แต่ว่าอาชีพ Freelance มันจะไม่มีคำว่า Freelance นะคะ เบนกรอกคำว่า other นะคะ เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีคำว่า other แล้วก็มันจะมีช่องให้ specify other ก็คืออธิบายนะคะ ว่ายังไงอื่นๆนี้คือยังไงนะคะ ส่วนของเบนนะคะ เบนก็บอกเลยนะคะ เบนใส่ไปว่า YouTuber Beauty Blogger Makeup Artist นะคะ เอ่อ เรื่องการกรอกอย่างนี้นะคะ วิธีการกรอกของ Freelance นะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงใช่ไหมคะ สำหรับเบนนะคะ เบนทำอย่างนี้ก็คือ อย่างเช่นที่บอก YouTuber เบนจะอธิบายเป็นข้อๆนะคะ YouTuber ก็คือช่อง YouTube ชื่ออย่างนี้อย่างนี้นะคะ follower เท่านี้ คนไลค์เท่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะงานทำยังไง ฉันก็ได้งานได้เงินจากตรงไหนอย่างนี้นะคะ บอกไปว่าเราทำยังไง ได้เงินยังไง เดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ส่วน เอ่อ makeup artist ก็เหมือนกันนะคะ ช่างแต่งหน้า เบนก็บอกว่าฉันมีเพจชื่อนี้นี้นี้นะคะ คือใส่ข้อมูลให้เขาหมดแบบให้เขาเช็คได้นะคะ ใส่ลิงก์ YouTube ใส่ลิงก์ Facebook ใส่ลิงก์อะไรทุกอย่างให้มันแบบให้มันโปร่งใสอะค่ะ ไม่ปิดบัง ไม่มีการปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อย่างอื่นๆนะคะ ว่าเรามีหุ้นส่วนในที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆก็บอกไปหมดเลยนะคะ อย่างเบนเล็กๆน้อยๆหุ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเบนก็บอกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอน เดี๋ยวเบนจะเขียนไว้ข้างล่างด้วยนะคะ ใน description box เดี๋ยวเบนจะเขียนรายละเอียดไว้ให้หมดเลยนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเดือนที่แล้วนะคะเบนเริ่มกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ต่อมานะคะวันที่ ยี่สิบ วันถัดไปนะคะ พบว่าพาสปอร์ตตัวเองหมดอายุนะคะ ก็เลยออกไปทำพาสปอร์ตนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ เลย พอทำพาสปอร์ตเสร็จนะคะเบนกลับบ้านมาก็มาถ่ายรูปต่อเลยนะคะ ขั้นตอนนี้บอกไว้เผื่อใครที่อยากเดินทางสายทำเองทุกอย่างแบบเบนนะคะ ถ้าใครมีกล้องที่แบบดีๆนะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรม Photoshop เป็นก็ถ่ายเองก็ได้นะคะ เพราะว่าข้อดีคือเราสามารถถ่ายได้หลาย take จนกว่าเราจะพอใจ ขั้นตอนนี้เบนจะบอกในข้างล่างนะคะ ว่าขนาดรูปเท่าไหร่ยังไงลองดูใน description box นะคะ แล้วก็จะมีเว็บที่เบนใช้ปริ้นเพื่อเอาไปปริ้นที่ร้าน แล้วมันจะออกมาเป็นรูปหนึ่งแผ่นนะคะ แต่ว่ามีรูปขนาดสองคูณสอง สี่ใบ แล้วเราก็ตัดนะคะ ใช้ได้สี่ใบก็แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเบนกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เสร็จนะคะ แล้วก็ไปจ่ายเงินที่ธนาคารนะคะ ราคาค่าธรรมเนียมวีซ่านะคะ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็วันที่เบนจ่ายเงินนะคะ เป็นวันศุกร์ ซึ่งมันก็จะติดเสาร์อาทิตย์นะคะ ทำให้ต้องรอวันจันทร์เนี่ย ถึงเงินถึงจะเข้าระบบ แล้วก็จะจองคิวได้วันจันทร์นะคะ พอวันจันทร์นะคะ ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็จะเริ่มจองคิวได้ เบนก็เข้าไปนะคะ พอเข้าไปเนี่ย เบนก็เจอเลยคิวยาวๆ ช่วงแบบสิงหาคม ไม่กดไม่เอานะคะ เพราะว่าไกลไป ตั้งใจไว้แล้วว่าตัวเองเนี่ยจะรอคิวหลุด เพราะฉะนั้นคิวยาวๆเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเสียสิทธิ์ เราสามารถจองคิวได้สามครั้ง ก็คือจองหนึ่งครั้งเลื่อนได้สองครั้งใช่ไหมคะ ทริคหนึ่งที่เบนอยากจะบอกทุกคนมากๆ ทริคในการหาคิวหลุดตรงนี้นะคะ จำดีๆเลย สำหรับใครที่ยังไม่จองนะคะ ที่ยังที่เบนยังไม่อยากให้กดจองไอ้คิวยาวๆนั้น เพราะว่าถ้าใครที่ยังไม่กดจองคิวเนี่ย แล้วเราอยู่ที่หน้าแรกนะคะ เราสามารถ refresh refresh ได้เรื่อยๆ แล้วเขาจะไม่นับหนึ่งนะคะ คือการเข้าไปจองวันที่เนี่ย เราจะสามารถเข้าไปดูตารางได้ ห้า ครั้ง หรือ สี่ ครั้ง หรือ ห้า ครั้งต่อวันจะโดนล็อกใช่ไหมคะ ที่เพื่อนๆโดนกันกลัวกันว่าหาคิวไม่ได้เลย เพราะว่ากลัวโดนล็อกด้วย วันหนึ่งเข้าได้แค่ ห้า ครั้ง แต่ถ้าอยู่ที่หน้าแรกนะคะ แล้ว refresh refresh หน้าต่างเรื่อยๆนะคะ มันจะมีกล่องข้อความค่ะทุกคนโผล่ขึ้นมานะคะ คิวว่าง คิวนัดสัมภาษณ์ว่างวันแรกวันที่ ตึ๊ด อ่ะ ถ้าเป็นวันที่เราพอใจเราถึงค่อยกดเข้าไปดูในตาราง แล้วก็ทำการจองนะคะ เข้าไปแบบนั้นถึงจะนับหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ที่หน้าแรกแล้วเรา refresh refresh รอให้ไอ้กล่องข้อความนี้เด้งขึ้นเนี่ย จะไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่โดนนับครั้ง เว้น refresh จนกว่าเบนจะเจอกล่องวันที่เบนพอใจ แต่ถ้ากล่องวันที่ขึ้นมายังเป็นเดือนไกลๆอยู่ที่เรายังไม่พอใจก็ไม่ต้องกดเข้าค่ะ แต่ถ้ากดจองไปแล้วกล่องตรงนี้จะไม่ขึ้นนะคะ ถ้ากดจองไปหนึ่งครั้งจะไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยถึงที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปกดจองครั้งแรกเลย รอเลยครั้งแรกเนี่ยให้ refresh จนกว่ากล่องนั้นจะขึ้นจนจนเจอวันที่เราพอใจค่อยกดเข้าไปนะคะ จำไม่ได้ว่าเบนใช้เวลาหากี่วันนะคะ ก็มาเจอคิวหลุดวันแรกที่พอใจนะคะ ก็คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม อ่า เป็นครั้งที่หนึ่งที่เบนกดจอง ฟลุกๆกดเข้าไปตรงเลื่อนนัด พอกดเข้าไปเลื่อนนัดมันก็จะเจอตาราง แล้ววันนั้นเบนก็เจอคิวหลุดว่างขึ้นมาเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเบนก็รีบกดจองเลยนะคะพอรีบกดจองเสร็จเบนก็ออกมาแล้วก็ลองกดเลื่อนนัดดูอีกทีนึงเป็นเหมือนแบบความสงสัยหรืออะไรหรือโชคเข้าข้างหรืออะไรไม่รู้นะคะทำให้เบนก็ไปเจอคิวว่างอีกทีหนึ่งนะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนใช่แล้วเบนก็รีบเปลี่ยนวันนะคะเป็นครั้งสุดท้ายที่เปลี่ยนได้เนาะก็ครบสามครั้งแล้ววันนั้นวันที่เบนเจอคิววันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นวันที่ แปด มิถุนายนนะคะซึ่งก็เป็นอีกสามวันเบนจะต้องสัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์เวลา สิบโมงครึ่งนะคะสำหรับคนต่างจังหวัดนะคะพอได้คิวแล้วเนาะก็ต้องมีการจองโรงแรมใช่ไหมคะเบนสัมภาษณ์ที่กรุงเทพเบนพักที่ The Quarter เพลินจิตนะคะเบนจองใน Agoda ได้มาราคาห้าร้อยสิบแปด บาทนะคะราคาแบบ ราคาดีเลยแล้วก็โรงแรมดีห้องดีนะคะห้องน้ำก็ดีแล้วก็ใกล้สถานทูตนะคะพอเบนไปถึงเนี่ยเบนก็ลองเดินไปที่สถานทูตใช้เวลาเดินแปดนาทีนะคะอันนี้คือเบนจับเวลามาให้แล้วนะคะใช้เวลาเดินแปดนาทีก็ไม่ไกลนะคะแล้วเบนก็ไปเจอพนักงานข้างหน้านะคะเขาถามว่าสัมภาษณ์กี่โมงคะอ๋อพรุ่งนี้สัมภาษณ์สิบโมงครึ่งค่ะพนักงานก็เลยบอกว่าให้มาถึงสักเก้าโมงนะคะต่อไปวันพรุ่งนี้ก็ถึงวันสัมภาษณ์นะคะ
ทุกคนตอนนี้เบนก็เตรียมไป เอ่อสัมภาษณ์วีซ่าแล้วนะคะนี่เอกสารแล้วก็กำลังเดินไปจากโรงแรมซึ่งมันใกล้มาก ตื่นเต้นมาก แต่งตัวสีขาวนะคะวันนี้ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวรออัปเดตผลกันนะ
เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะเอกสารที่ต้องมีก็คือรูปถ่าย สองคูณสอง นิ้วนะคะสองใบใบยืนยันนัดสัมภาษณ์ใบยืนยัน ds-160 ใบเสร็จชำระค่าธรรมเนียมวีซ่านะคะสุดท้ายก็คือพาสปอร์ตทุกเล่มที่เรามีนะคะส่วนเอกสารที่เบนเตรียมไปเพิ่มนะคะที่ทุกคนบอกว่าควรเตรียมไปเพิ่มเผื่อเขาขอดูอะไรอย่างนี้นะคะควรเตรียมอะไรไปเพิ่มบ้างแต่สำหรับกรณีเบนเขาไม่ขอดูเลยนะคะสิ่งที่เบนเตรียมไปก็คือ bank statement นะคะย้อนหลังหกเดือนเบนเตรียมไปของทุกธนาคารที่เบนมีเลยนะคะค่าขอเนี่ย bank statement นะคะฉบับละสองร้อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ bank guarantee นะคะฉบับละหนึ่งร้อยบาทค่ะสำหรับ Freelance นะคะถ้าใครมีเอกสารที่แบบจ่ายภาษี invoice หรือว่าอะไรที่ได้จากการทำงานที่ในการจ่ายภาษีเป็นหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยก็เบนเตรียมไปนะคะเผื่อเขาถามว่าคุณทำงานได้เงินอะไรยังไงอะไรอย่างงี้นะคะก็เตรียมตรงพวกการจ่ายภาษีไปด้วยนะคะแล้วก็เบนก็จะเตรียมเอ่อเอกสารอธิบายลักษณะงานนะคะเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ปริ้นออกมานะคะใน Word ในอะไรอย่างเงี้ยนะคะอธิบายว่าแบบอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นนะคะยูทูบเบอร์หัวข้ออย่างงี้นะคะแล้วก็ มี follower เท่านี้แล้วก็แคปรูปวิดีโอให้ดูแคปนู่นแคปนี่ให้ดูว่าอะไรยังไงอธิบายไปประมาณนี้นะคะก็อธิบายลักษณะงานตัวเองไปค่ะแล้วก็มี plan ท่องเที่ยวนะคะที่เบนทำไปก็จะเป็นเป็น plan คร่าวๆนะคะแบบ day one ก็คือไปไหนบ้างไปไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จนครบวันที่เราไปเที่ยวนะคะส่วนสำหรับกรณีวีซ่านักเรียนแบบเบนนะคะเอกสารที่เขาขอดูและเบนไม่มีไม่ได้เตรียมไปนะคะก็คือเอกสารหลักฐานการเรียนจากโรงเรียนที่เคยเรียนอยู่ตอนที่อยู่อเมริกานะคะอันนี้ก็สำคัญมากๆใครที่มีวีซ่านักเรียนอย่าลืมเตรียมไปนะคะ โอเคมาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยก็คือวันสัมภาษณ์นั่นเองนะคะสิ่งที่ทุกคนอยากฟัง กำลังมาถึงแล้วค่ะ วันสัมภาษณ์นะคะ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา เบนก็ไปถึงก่อนเวลานะคะ เบนไปถึง เก้าโมงตามที่พี่พนักงานคนเมื่อวานบอกนะคะ ว่าให้มาถึง เก้าโมงนะคะ เบนก็ไปถึง ซึ่งก็เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก่อนจะถึงคิวเบนนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้เข้าไปเลยนะคะ ตรวจเอกสารนู่นนี่นั่นฝากมือถือให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปนั่งรอนะคะ จนสุดท้ายมาถึงคิว สิบโมงครึ่งเชิญค่ะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเบนไม่รู้นะคะว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ไม่ได้ใส่นาฬิกาไป แต่พอออกมาสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เปิดมือถือดูปรากฏว่าเพิ่ง สิบโมงตรงค่ะทุกคนก็คือเสร็จก่อนเวลานัดอีกเวลานัดเป็น สิบโมงครึ่งแต่เสร็จ สิบ สิบโมงก็คือแบบเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไปก่อนก็ทำก่อนได้ก่อนนะคะ เขาไม่ได้แบบต้องรออะไรขนาดนั้นเนาะ วันที่เบนไปเจอสองช่องนะคะ มีเป็นผู้ชายอเมริกันที่ทุกคนบอกใจดีใจดีอยากเจอนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นท่านกงสุลผู้หญิงมุสลิมคลุมผ้านะคะ แต่ว่าท่านผู้ชายเนี่ยเขากำลังสัมภาษณ์น้องนักศึกษาอยู่ ซึ่งก็ใช้เวลานานใช่ไหมคะ แล้วคนข้างหน้าเบนเนี่ยเป็นผู้หญิงมาสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็สัมภาษณ์แป๊บเดียวเร็วมากทุกคนเขาเดินเข้าไปคุยคุยแป๊บเดียว แล้วเขาก็เดินกลับเลย ซึ่งเบนไม่ได้ฟังว่าเขาผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะว่าเบนมัวแต่ฟังท่านผู้ชายอยู่ คำพูดแรกที่ท่านพูดนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ พูดเป็นภาษาไทยเลยนะคะ บทสัมภาษณ์ทั้งหมดเนี่ยเบนสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค เริ่มเข้าสู่บทสัมภาษณ์กันเลย สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ พูดกับเบนอย่างนี้นะคะ เบนก็สวัสดีค่ะ Good morning แล้วเบนก็ยิ้มแล้วก็เดินเข้าไปนะคะ พอเดินเข้าไปถึงนะคะ ก็ท่านก็จะขอพาสปอร์ตนะคะ คำถามแรก Why do you wanna go to the U S? เบนก็ตอบว่า It's always my dream place. I wanna go to this แล้วท่านก็ตัดบทนะคะ แต่ว่าที่ทุกคนพิมพ์พิมพ์รีวิวกันนั่นแหละค่ะ คือท่านไม่ฟัง แล้วท่านก็จะเปลี่ยนคำถามไปเลย อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา จริงๆเบนคิดว่าท่านรู้อยู่แล้วจากการที่เรากรอกใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ มันเป็นคำถามเหมือนดูเชิงดูไหวพริบมากกว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือเบนตอบไปว่ามันเป็นที่ฉันที่ที่ฉันชอบ เป็นที่ที่ฉันแบบ always ชอบนะคะ ชอบมาตลอดแล้วอยากจะไปดิสอยากจะไปดิสนีย์แลนด์ยังไม่จบนะคะ <laughs> ท่านไม่ฟัง ก็คือท่านก็ถามต่อนะคะว่า where do you wanna go ก็เลยบอกว่าไป Los Angeles นะคะ จะไป แอล เอ How many days เบนก็บอกไปตาม plan คือทุกอย่างที่พูดพูดตาม ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ หมดเลยนะคะ คำถามต่อไปก็คือขอพาสปอร์ตเล่มอื่นๆเราก็ยื่นให้หมดนะคะ แล้วตรงนี้ก็มาถึงจุดที่ท่านถามนะคะว่าคุณเคยมีวีซ่า ยู เอส หรอ เบนก็เลยบอกไปว่า yes I have a student visa. What do you study? เบนก็เลยตอบว่า I study English, arts and makeup แบบหน้าเขาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ but you go back and forth back and forth like many times ประมาณนี้นะคะ คือหน้าเนี่ยสงสัยมาเลยแล้วก็ถามว่า แต่คุณกลับไปกลับมาหลายครั้งหรอระหว่างที่เรียนเบนก็ตอบแค่ว่า yes แบบอย่างเงี้ยค่ะ yes ก็คืออย่างที่เบนเล่าไปนะคะว่าเบนกลับกลับช่วง vacation แค่ประมาณสองครั้งเองนะคะ คือเขารู้ข้อมูลนะคะ เขารู้ข้อมูลมาเลย เขาอยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่า you go back and forth many times แล้วท่านก็ถามว่า how much for your course ก็คือค่าเรียนเท่าไหร่เบนก็บอกว่าตอนนั้นคือจำไม่ได้จริงๆนะคะเบนก็เลยบอกว่า I don't remember, around three thousand dollars เบนตอบประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จำไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็ไม่ใช่ สามพัน ดอลลาร์ด้วยนะคะเบนจำผิดนะคะ แล้วท่านก็แบบ for all, like for all course คือทั้งหมดเหรอที่คุณไปเรียนมาแค่ สามพัน เหรอ เบนก็เลยบอกว่า no, for just one course ก็คือไม่แค่ราคาแค่หนึ่งคอร์สค่ะ How do you pay for your course? ก็คือคุณจ่ายเงินค่าเรียนยังไง เอาเงินจากที่ไหนมาจ่าย เพราะว่าเป็นนักเรียนแล้วก็เรียนตั้งนานหลายปี เอาเงินจากไหน ท่านก็คือสงสัยนะคะเบนก็เลยตอบว่า my dad fully support me แล้วท่านก็ถามว่าคุณพ่อทำงานอะไรเบนก็ตอบไปนะคะ เป็นตำรวจค่ะ แล้วท่านก็เออพยักหน้า แต่ว่าตาเนี่ยมองคอมนะคะ เหมือนท่านเช็คอะไรอยู่ตลอดเวลาก็ฟังแล้วก็โอเค โอเค อะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หันมาถามว่า who do you go with, like last time, who do you go with? คือถามว่าเราเนี่ยครั้งที่แล้วเราไปกับใครเบนไม่แน่ใจว่าท่านถามถึงนิวยอร์กหรือ แอล เอ นะคะ แต่เบนตอบหมายถึง แอล เอ ก็เลยบอกว่า oh, last time I go with my mom and my brother แล้วท่านก็ถามว่า how many days ก็คือไปเที่ยวกับเขากี่วันเบนก็เลยตอบไปว่า around three or four days แล้วท่านก็ทำหน้างงจุดเนี้ยเบนงงแล้วว่าท่านทำหน้างงทำไม ท่านทำหน้าแบบแบบ สามสี่ วันเองเหรอ เหมือนทำหน้างง ซึ่งตรงนี้เบนเพิ่งมาคิดออกนะคะ ว่าเหมือนไปเที่ยวแค่ สามสี่ วันมันดูน้อยอะซึ่งตอนนั้นเบนตอบตามความจริง เพราะว่าเบนไปเที่ยว แอล เอ กับพี่ชายแล้วก็คุณแม่เนี่ยแค่แบบ สามสี่ วันไม่กี่วันแล้วเบนก็กลับมาที่นิวยอร์กอย่างนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมันมีหลายครั้งมีเบนไปเที่ยวกับ แอล เอ กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งก็มี แต่ว่าเบนก็เลยไม่รู้ว่าท่านงงอันไหน หรือถ้ารู้รู้มาว่าเบนแบบตอบผิดพลาดอันไหน อันนี้อาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามนึกให้ออกนะคะ พยายามจำข้อมูลตัวเองลึกๆให้ได้ว่าไปเที่ยววันไหนกี่วันกับใครอะไรเงี้ย เพราะอาจจะเจอคำถามได้แบบเบนนะคะ แล้วเสร็จแล้วท่านก็มาถามเรื่องเรียนต่ออีกนะคะ คำถามเนี่ยวนไปวนมาเรื่องเที่ยวเรื่องเรียนอย่างนี้นะคะ กลับมาถามเรื่องเรียนต่อนะคะ But at first you only apply for six months, how come do you stay like for very long? ท่านก็ถามว่าแต่ว่าครั้งแรกคุณเนี่ยขอวีซ่าไปแค่หกเดือนเนี่ยทำไมถึงอยู่ไปอยู่นานจัง แล้วตรงนี้หน้าก็สงสัยมาเลยนะคะทำหน้าแบบ how come you stay like so long? เบนก็เลยตอบไปว่า oh yes, at first I study language um and then I changed school to art school and then I study art and makeup course เบนก็อธิบายไปตามความจริงนะคะ ว่าใช่ค่ะครั้งแรกเบนไปเรียนภาษาเสร็จแล้วเบนก็เปลี่ยนโรงเรียนนะคะไปเรียน art ไปเรียน makeup ไปเรียนนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะ ท่านก็บอก I don't understand what do you study ก็เลยต้องอธิบายซ้ำๆหน้าแบบอย่างนี้เลยนะคะ I don't understand what do you study คือหน้าแบบเครียดมาแล้วล่ะ เราต้องตอบ ก็ก็ต้องตอบต้องตอบไปนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลก็เลยบอกว่า oh, I study a lot of courses like English, I study art, painting, sketching, photographing, videographing, editing and all kind of art stuff, and I also study makeup ก็คือเบนบอกไปว่าเบนเรียนเยอะเลยนะคะ ภาษา makeup เรียน art, painting, sketching วาดรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สาธยายไปตรงนี้ท่านฟังนะคะ ท่านฟังเบนไม่ได้ตัดบทนะคะ ฟังแล้วก็แบบ อืมเหรอ โอเค อะไรประมาณนี้ค่ะ อ๋อ ตรงนี้เบนก็เสริมไปด้วยนะคะ I study at P I Art Center. I stay at this school really long. You can search it up. บอกให้ท่านรู้ว่าเออฉันอยู่ที่โรงเรียนอาร์ตเนี่ยนานนะ ลอง search ดูได้เลย ถามต่อถึงเรื่องงานนะคะ Your work is advertisement, right? ก็คือคุณทำงานเกี่ยวกับการโฆษณาสินค้าใช่ไหมเบนก็ตอบว่า yes ใช่ค่ะ How much did you make last month? ก็คือเดือนที่แล้วทำเงินได้เท่าไหร่เบนก็บอก Oh, I made ตึ๊ดตึ๊ด but it depends, sometimes more, sometimes less. อืม แบบก็คือตอบตามความจริง เพราะเป็นอาชีพ Freelance นะคะ ก็คือมันแบบบางทีก็มีขึ้นมีลง ท่านก็พยักหน้าไม่ได้อะไรนะคะ แล้วท่านก็ถามต่อนะคะว่า Are you traveling alone? ก็คือไปเที่ยวคนเดียวเหรอ เบนก็ตอบไปว่า As for now, only myself, but all my family, like my dad, my mom and two of my brother, they already got a visa and they will see again if I got a visa, they will see if they are available to come with me. ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉัน plan ไปคนเดียว แต่ว่าครอบครัวฉันเนี่ยมีวีซ่าหมดแล้ว มีวีซ่าทุกคนเลย แต่ว่าพวกเขาจะดูอีกทีหลังจากฉันได้รับวีซ่าแล้วว่าพวกเขาจะว่างไปพร้อมกับฉันไหมนะคะ ก็ตอบไปประมาณนี้ เสร็จแล้วท่านก็บอกว่ารอแป๊บนึงนะ แล้วก็ท่านก็เดินออกไป เดินออกไปเลยนะคะ ไปเบนคิดว่าไปปรึกษาหารือหรือไปหาข้อมูลไป search ข้อมูลเราเพิ่มหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็คือหายไปเลยเบนมองไม่เห็นว่าทำอะไร เสร็จแล้วท่านก็เดินกลับมาแล้วก็มานั่งนะคะ แล้วก็ถามว่า Do you have any school document? มีเอกสารเกี่ยวกับโรงเรียนให้ฉันดูไหม ตอนนั้นคิดในใจเลยตายละ เตรียมเรื่อง plan แบบอนาคตปัจจุบันอาชีพการงานอย่างดี แต่ไม่ได้เตรียมอดีตมา ซึ่งท่านถามถึงอดีตเยอะมากนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมมาเลยเบนก็ทำแบบเบนก็คือค้นๆนะคะ แล้วก็แบบ <tsk> no, I don't have it ก็คือไม่มีไม่ได้เอามาอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วท่านก็ ตรงนี้จะบอกว่าใจเสียมาก ใจเสียมากจริงๆทุกคน ท่านทำแบบนี้ค่ะ เป็นโต๊ะใช่ไหม ตรงนี้เป็นโต๊ะเนาะ ยื่นพาสปอร์ต ยื่นพาสปอร์ตคืนให้เราอะ ตอนนั้นคือแบบในใจคิดว่า โอ้โฮ ตุ๊บแล้วเหรอ ตายแล้ว ไม่ได้วีซาแล้ว เซ็งเลย อะไรอย่างงี้นะคะ ต้องเสียค่าวีซาฟรี ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย คือใจตุ๊บเลย โอ๊ย ยื่นคืนมาทำไมไม่อยากได้ คือในใจคิดว่าไม่อยากได้อย่าเอามาแบบ พยายามไม่มองด้วยไงคะ แล้วยื่นคืนมาอย่างงี้ แล้วท่านก็ เอางี้แล้วกัน เฮ้ย มันเหมือนแบบจังหวะซิตคอมมาก ตอนนั้นเป็นจังหวะแบบเสียใจแล้ว อุ๊ย แล้วก็ดีใจอย่างเงี้ย แบบแกล้งอะ เราไม่รู้ว่าท่านทำอะไรแกล้งหรือยังไงนะ แต่ว่าคือไม่ได้หน้าเล่นนะ หน้าจริงจังตลอด ก็คือยื่น แล้วก็เอางี้แล้วกัน let's do this ท่านก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน มาทำอย่างนี้กันดีกว่า I want more information about your school. Can you send me all the document to this email? ท่านก็เอากระดาษสีขาวมาวงให้เป็นที่อยู่อีเมลนะคะ แล้วก็เขียนบอกว่าต้องการอะไรบ้างนะคะ สำหรับเบนก็คือมีวันที่เรียน ใบเกรด ใบจบ ค่าเรียน คอร์สค่าเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียน F วัน ต้องเตรียมนะคะ แล้วท่านก็ยื่นกระดาษให้ แล้วเบนก็รับนะคะก็บอกโอเค แล้วเสร็จแล้วเบนก็อ่านนะคะ ซึ่งท่านเขียนว่า ส สองพันสิบแปด ใช่ไหม แต่เบนเรียนถึงแค่ สองพันสิบเจ็ด เบนก็มีการแย้งไปด้วยนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่เบนจะแย้งตลอดเลย เบนก็บอกว่า ก็บอกว่าฉันเรียนถึงแค่ สองพันสิบเจ็ด เองนะ ท่านก็บอกว่าก็ส่งมาทั้งหมดที่เธอเรียนนั่นแหละ ส่งมาที่อีเมลนี้นะ ฉันจะตัดสินอีกที ก็คือยังไม่ได้นั่นเองนะคะ ต้องส่งเอกสารไปให้ท่านตัดสินใจอีกที วันนั้นก็เลยเดินกลับโรงแรมแบบ อืม เป็นความรู้สึกที่ยังไม่ได้ดีใจ เพราะมันยังไม่ได้ เบนก็ส่งไปตอนห้าทุ่มเนาะ กว่าจะ กว่าจะรวบรวมเอกสารเสร็จนะคะ สิ่งที่เบนมีนะคะ เบนที่เบนเก็บไว้ตอนที่เบนเรียนหนุนย้อนไป แปด ปีที่แล้วนะคะ ก็มี ไอ ทเวนตี้ ใบเสร็จ ตารางเรียน ใบจบ ใบเกรด ซึ่งมีแค่บางโรงเรียนไม่ได้ครบทุกโรงเรียนนะคะ เบนก็สแกนไปทั้งหมด สี่สิบห้า แผ่นนะคะ ส่งไปในวันที่ สิบเอ็ด นั้นเลยตอน ห้าทุ่ม ส่งไปปุ๊บ ก็ติดเสาร์อาทิตย์อีกแล้ว เป็นวันศุกร์ติดเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ก็รอวันจันทร์เพื่อที่ท่านจะตอบกลับมา พอถึงวันจันทร์ปุ๊บท่านก็ตอบกลับมาว่าฉันไม่เห็นข้อมูลของคุณกรุณาส่งกลับมาใหม่เป็น พี ดี เอฟ ก็คือเบนส่งกลับไปเป็นรูปภาพนะคะ พอเบนสแกนเอกสารลงคอมมันก็จะออกมาเป็นลักษณะรูปภาพนะคะ ก็เป็นรูปภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่สิบห้า รูปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็บอกให้ทุกคนรู้เลยนะคะ ว่าการส่งข้อมูลอะไรให้ส่งเป็น พี ดี เอฟ นะคะ เบนก็เลยรีบทำใหม่นะคะ แล้วก็ส่งให้คืนกับในวันที่ท่านขอเลยเป็น พี ดี เอฟ ก็ส่งกลับไปทั้งหมด พอส่งกลับไปปุ๊บ อันนั้นวันนั้นเป็นวันที่ สิบสี่ นะคะ วันถัดมาวันที่ สิบห้า มิถุนายน ก็ได้รับเมลตอบกลับว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ข้อมูลที่คุณส่งมาไม่เพียงพอ เราต้องการเอกสารทั้งหมดนี้เพื่อทราบว่าคุณทำอะไรบ้างระหว่างที่คุณอยู่ที่อเมริกา สิ่งที่เราต้องการเป็นพิเศษคือใบเกรด หรือหลักฐานอื่นๆจากโรงเรียนที่คุณเรียนระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด ที่แสดง หนึ่ง วันที่เข้าเรียนและวันเรียนจบ สอง ค่าเรียนแต่ละคอร์ส สาม หลักฐานยืนยันว่าคุณสำเร็จการศึกษาทั้งหมด โปรดทราบไว้ด้วยว่าหากคุณไม่ตอบกลับด้วยหลักฐานที่เพียงพอ เราจำเป็นจะต้องปฏิเสธคำขอวีซ่าของคุณ นี่มีส่งท้ายว่าจะปฏิเสธด้วยถ้าข้อมูลไม่พอ เพราะฉะนั้นก็จดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้อที่เบนบอกเมื่อกี้ จำเป็นมาก ถ้าไม่มีก็คือจะขอปฏิเสธวีซ่าของคุณนะคะ ตรงนี้เป็นแบบ เอาละ ยังไงต้องไปตามกับโรงเรียนมาให้พอ ขั้นตอนถัดไปก็คือไปขออีเมลไปขอจากโรงเรียนที่เคยเรียนนะคะ ที่นิวยอร์ก ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ เพราะเวลาไม่ตรงกันแหละ ส่วนใหญ่จะคุยเวลาประมาณตีห้านะคะ จะเป็นห้าโมงเย็นของที่นู่น เป็นสังเกตดูแต่ละโรงเรียนจะชอบตอบเป็นประมาณตีสี่ตีห้า บอกไปเลยนะคะ ขอสามข้อ หนึ่ง สอง สาม อย่างงี้ อืม เขาก็โอเคได้ take some time นะ ขอเวลาหน่อย แล้วบางโรงเรียนก็ตอบนานตอบช้า และมีบางโรงเรียนที่เก็บเงินด้วยนะคะ ค่าเอกสาร เบนโดนค่าเอกสารไปหนึ่งโรงเรียนที่เรียกเก็บนะคะ ไป หนึ่งพันหกร้อย บาท ห้าสิบ เหรียญ ใช่ ก็คือบางโรงเรียนก็ให้ฟรีเลย ก็เป็นใบเกรดใบจบให้อะไรมาครบเรียบร้อยตอบเร็ว บางโรงเรียนก็ตอบช้า แล้วบางโรงเรียนก็คิดเงินนะคะ เพื่อนๆก็ลองขอข้อมูลจากโรงเรียนไว้แต่เนิ่นๆนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาลุ้นผลวีซ่ายาวนานแบบเบนนะคะ แบบใช้เวลาคุยกับโรงเรียนเป็นอาทิตย์นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดเอกสารโรงเรียนทั้งหมดที่เบนส่งไปนะคะ เยอะมากๆ ใบจบ ใบเกรด ใบนู่นใบนี่ ไอ ทเวนตี้ ต่างๆ ค่าลงค่าเรียนคอร์สอะไรนะคะ ส่งไปให้หมดค่ะ ครบ ปังมาก พอผ่านไป แปด วันนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเบนรวบรวมเอกสารทั้งหมดครบนะคะ จากทุกทุกโรงเรียนนะคะ แล้วเบนก็รีบตอบเมลกลับไปตอนตีสี่ครึ่ง เพราะว่าตีสี่ครึ่งไม่ใช่ตอนที่เบนตื่นนะคะ แต่เป็นเอกสารจากโรงเรียนอันสุดท้ายที่กำลังจะส่งมาที่เบนนั่งรออยู่เลยนะคะ นั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็รอแบบติ้งติ้งเมลเข้ามาตอนตีสี่เบนก็รีบทำให้เรียบร้อยส่งกลับไปตอนตีสี่ครึ่งแล้วก็เสร็จแล้วตื่นมานะคะ วันเดียวกันวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเวลาบ่ายสองเบนก็ได้รับอีเมลตอบกลับว่า Your provided information was well received. Your visa application has been approved. ก็คือผ่านค่ะทุกคน โอ้โห ตอนที่ได้อ่านอีเมลนี้แบบ อืม กระโดดแบบเต้นดีใจมากเลยนะคะ โล่งมากสำเร็จแล้วนะคะ แบบอ๋อแล้วเป็นฝันด้วย ในฝันเห็นแบบมองคอมอะค่ะ เป็นหน้าจอคอมแล้วก็ Your visa is approved นะคะ อันนี้คือคำที่เบนเห็นในฝันนะ ตื่นมาเจออีเมลจริงๆ Your visa application has been approved เป็นการทำวีซ่า สิบสาม วันตลอดระยะเวลา สิบสาม วันที่ผ่านมาคืออึดอัดใจมาก เมื่อไหร่ผลวีซ่าจะออก ลุ้น สิบสาม วันเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆ F วัน เนี่ยเตรียมข้อมูลดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยลุ้นแบบเบนนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีข้อความเข้ามาว่าพาสปอร์ตท่านอยู่ระหว่างจัดส่งไปรษณีย์จากแผนกกงสุลสหรัฐ แล้ววันที่ ยี่สิบห้า ใช้เวลาแค่ หนึ่ง วันเองค่ะ เบนก็ได้รับพาสปอร์ตคืนส่งที่บ้านนะคะ แล้วเปิดดูก็ได้วีซ่าท่องเที่ยว สิบ ปีค่ะ สำเร็จทุกคนค่ะก็เป็นการรีวิวที่ยาวนิดนึงนะคะ แต่อยากให้ข้อมูลกับทุกคนจริงๆ จะได้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ทำเองนะคะเบนก็แนะนำจริงๆมันก็ทำเองได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบไม่มีเวลาหรือว่ากังวลในหลายๆเรื่องก็ปรึกษาเอเจนซี่หรืออะไรได้นะคะ แต่ถ้าใครทำเองได้ก็แนะนำทำเองนะคะเบนก็อยากมาให้ข้อมูลเพื่อนๆจะได้แบบเป็นประโยชน์กันเนาะเหมือนช่วยเหลือกันนะคะ ถ้ามีอะไรก็ถามได้เลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย